เปิดภาพล่าสุดแอฟทักษอรอุ้มน้องพีเจทำชาวเน็ตแห่ทักแบบนี้ อยู่ในช่วงคุยคุยกันอยู่ แฟนคลับก็ฟินแล้ว ระหว่างแอฟทักษอรและนนกุลที่ก่อนหน้านี้นนกุลยอมรับว่าเดินหน้าจีบเอง และกำลังคุยกัน แม่แอฟก็เผยว่าตอนนี้แฮปปี้ทุกอย่างเป็นไปที่สวย จนลุ้นขยับสถานะติดจรวด ล่าสุดแม่แอฟก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดหลานรักน้องพีเจท่ามกลางคนชมความน่ารักอวยพรวันเกิดน้องพีเจก็มีไม่น้อยที่คอมเมนต์ตรงกันลุ้นเรื่องน้องให้ปีใหม่ ทั้งบอกว่า ถ้าในอนาคตเป็นไปได้มีน้องให้ปีใหม่สักคนก็ดีนะคะแม่ อยากเห็นคุณแอฟมีนนน้อยแล้ว น้องพีเจน่ารักมากเลยค่ะ อยากมี เอ็น เอ น้อยบ้างไหมนะ และมุนจางอยากเห็นนนแอฟน้อยแล้วค่ะ อุ้มเด็กน่ารักจังค่ะ รอคุณแอฟอุ้มน้องพี่ปีใหม่เร็วๆนี้นะคะ แม่ต้องมีน้องให้ปีใหม่แล้วค่ะ เลือกเพศผู้ชาย คำภาษาจีนคำดี ลูกสาวบวกลูกชายเท่ากับดี คำมงคล ไม่งั้น เอฟ ซี หัวใจจะวายมานั่งดูคลิปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สี่ทุ่มยันตีสอง มูฟออนไม่ได้ค่ะ รออยู่นะครับ ฉันไม่ได้กล่าวนนกุลแฟนพี่แอฟเก่าค่ะ อยากเห็นนนน้อยค่ะแม่เป็นต้น